เวลาที่คุณรู้สึกแย่ห้ามทำสมาธิค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะเวลาที่คุณทำสมาธินะคะ คุณอยู่ในคลื่นที่ สบายสบาย แต่ขณะเดียวกันคุณรู้สึกแย่แล้วคุณไปนั่งสมาธินะคะ มันยิ่งเป็นการที่คุณไปโฟกัสในสิ่งที่คุณรู้สึกแย่ รู้สึกไม่ดี สิ่งนั้นจะขยายมากขึ้น จริงๆแล้วเวลาที่เรารู้สึกไม่ดีหรือเวลาที่เราเครียด เราจะไม่นั่งสมาธินะทุกคน เราจะต้องไปทำให้ตัวเองรู้สึกดีก่อน ง่ายมากๆทุกคน ถ้าเรารู้สึกไม่ดีเครียด ธรรมชาติจะช่วยเราได้ ออกไปสูดอากาศที่บริสุทธิ์ใต้ต้นไม้มองไปไกลๆ เห็นสีเขียวๆของต้นไม้มองดูน้ำพวกนี้จะทำให้เรารู้สึกดีขึ้น อย่างครูเอง ถ้าสมมติว่าครูอาจจะเหนื่อย ครูก็จะไปเดินนะคะ ไปเดินเบาๆนะคะ กับบรรยากาศกับธรรมชาติ ครูก็หายแล้วทุกคน นี่คือสิ่งที่ครูทำประจำ ฉะนั้นเวลาที่รู้สึกแย่ จงไปเปลี่ยนอารมณ์ก่อน แล้วค่อยมาทำสมาธินะคะ